ที่แค้นเรียนรอหาเนาะท่านผู้ชมเนาะคือดังฮู้จักกันแหละด้วยบุญพระบารมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเข้ามาใส่ครอบครัวน้องอาเนาะบูชาวันศีลวันพระแล้วก็บุญเก่าแน่เนาะเข้ามาสมทบแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะสบายดีและสวัสดีท่านผู้ชม
สบายดีและสวัสดีเด้อปะลุงเอาอาทุกทุกคน
พบกับเฮาสองคนเส้นเก่าเส้นเคยท่านผู้ชม อี พี สองเนาะจากมื้อเช้านี่ยกเสาบ้านน้องตุ่นแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมเนาะหลังจากสร้างเพิ่นเสียนเพิ่นจับสากจับเหลี่ยมได้เรียบร้อยก็พากันลงมือเทรอบแรงเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาพากันมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็สอบถามความรู้สึกของพ่อของแม่เพิ่นเนาะชาวไทยเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่า อี พี นั้นเฮายังบ่ได้คลิปมันยาวก็เลยยังบ่ได้ถามพ่อถามแม่แล้วก็ช่วงนั้นพ่อแม่เพิ่นก็ยังการกับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
เป็นก็ เป็นแม่ครัว
เป็นแม่ครัวว่าซั่นซะเอา อี พี นี้ก็สิมาถามความรู้สึกในครอบครัวเพิ่นเนาะมีเสามีหยังขึ้นแล้วก็เริ่มแล้วก็เวียกงานเฮาก็จะไปตามสเต็ปได้บัดนี้ท่านผู้ชมเนาะไปตามขั้นตอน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 ไปเรื่อยๆจนกว่าสิฮอดงานหลังคาพู้นแหละแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิ่มก็ยังอยู่นี่คือเก่าอันยังอะไรขาดเขินเฮาก็ได้ซื้อมาซื้อมาซื้อมาเนาะตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายและวางให้เนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคเนาะไปหาน้องตุ่นดีกว่าเนาะไปทางนี้จุดให้ทางนี้เฮ็ดงาน <laughs> คักขนาดจะแม่นว่าอูดกันทักปกติก็จูดให้ก็จูดยามแลงจูดยามค่ำพอดีเนาะแต่จังว่าละเฮ็ดได้อ่ะคือคือเห็นอ้าวเสาเฮาก็ยกขึ้นงามปานหยังท่านผู้ชมบ่เรียนสลาบอยู่เนาะเพิ่นว่าเรียนคักปานหยัง <laughs> ใหญ่โตมโหฬารรวมห้องน้ำพร้อมท่านผู้ชมใหญ่คักคักยังมีอีกแผนอ่ะท่านผู้ชมบ่รอให้ทางนี้เสร็จแล้วทางหลังยังมีแผนก่อออกมาอีกยาวคักปานหยังเนาะสร้างเพิ่นก็ลงมือเทแล้วสมปูนเทลงตีนเสาถือว่าสำเร็จมื้อนี้เนาะมื้ออื่นมาก่อฟ้าซาวได้บ่จานมื้ออื่นก่อได้บ่สร้าง
ได้
ได้เนาะแห้งเนาะโอเคโอเค
เรื่องจะทมคุ้มเลยก็ก่อเลยแหล้ว
จ้าจ้าจ้า
เท่าไหร่จักบ่แห้งนะตอนนี้
อืม
ยันมันมีอันนั้นบ่เนาะ
มื้อนี้มาสองคนเนาะ
แม่พักผ่อนคนหนึ่ง
คันขาดกรรมกรก็เอิ้นใส่คนในเฮือนได้เด้อ
โอเคโอเคดูเริ่มเถอะ
อ่า อ่าอ่า
มาเป็นตกลงแล้วก็สิให้เป็นรายวันเลย
อ่า
เป็นเฮือนนะ
อ๋อช่วงคนดินจีผสมปูนเนาะ
แม่
อ่าอ่า
เพราะว่าเขาก็คนเฮือนก็บ่มีเวียกเด้
ถาม แม่นละช่วงเอากรรมกรนั่นผู้ที่ผสมปูนคนดินจี
แม่
อ่าช่วงนั้นละอ่าเดี๋ยวเพิ่นลมกันเองอีกท่านผู้ชมละมือแรงพุ่นละเพิ่นลมกันเอง ว่าสิหันมาทางนี้ก็แดดส่องเนาะท่านผู้ชมเนาะคือสิแดดส่องย้อนแสงถือว่าใหญ่คักใหญ่คักเอามาเบิ่งพุ่นละหน้าตาตอนก่อฟ้าก่อหลังคาพุ่นละใส่หลังคาพุ่นละมุงหลังคาอะไรแล้วเห็นหน้าตาของบ้านเป็นอะไรเนาะสำนี้ก็พอสิเดาออกหลังคาในมือเถื่อสิมีผู้ใหญ่ร่วมกับผู้ใหญ่เพิ่นมือเถื่อเพิ่นอยากได้แบบใดแบบใดโครงแบบใดหลังสองหลังคาสองชั้นบ่หรือแบบใดทรงโมเดิร์นก็มีหลังคาสั้นราคาหลังเดียวก็มีแบบมุงทับกันก็มีแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะปรึกษากับเพิ่นเพิ่นมักแบบใดงามแบบใดสบายดีน้องตุน
สบายดีและสวัสดีค่ะ
เป็นไดเพนนี่กินข้าวหรือบ่ตอนเพน
บ่ได้กินข้าวแต่หากินพันข้าวปุ้นแล้ว
โอ้คิวยาวขนาดน้องมื้อนี้เนาะ <laughs> อ้าวก็ผู้ใดก็อยากเห็นผู้ใดก็อยากอ่าเนาะอยากมายินดีนำเฮาเนาะ
โดย โดย โดย
เพิ่นมาเฮาก็ให้ความร่วมมือบ่ว่าสิเป็นมาจากช่องใดเอ่อสายใดช่องน้อยช่องใหญ่ก็ยังคือเก่าหั้นแหละเฮาเฮาก็ปฏิบัติตัวคือเก่าอืมบ่ว่าจะเป็นมื้อนี้หรือมื้อหน้าบ่ว่าสิเฮาได้เฮือนเฮาแล้วแม่งก็แล้วแต่คือเก่าเฮาหั่นล่ะ
โดย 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 โดยแม่น
อืมเพิ่นจึงฮักแพงเอายับมาหน่อยหน่อยนึงแน่ล่ะ
โดย
อันนี้คิวเพิ่นยาวเลยท่านผู้ชมนะบ่บ่จักว่าเบาบุญบ่จักเบาเสียงเนาะ
โดย
เออบ่จอยก็หลีกให้เพิ่นแล้วก็เฮาว่างๆเฮาจังเข้ามาเนาะ <laughs> โอ้ยเวียกงานเฮากับมื้อนี้ก็เพิ่นก็จัดเหลี่ยมเสาแล้วเรียบร้อยเนาะน้องตุ่นเนาะ
โดย โดย
ยกขึ้นแล้ว เอฟซี
อืม
เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ในช่องอันสาวผู้ไทยแน่ช่องบ่าวบุญแน่โอ้หลังใหญ่อันนี้เพิ่นว่า
โดย
น้องตุ่นเนี่ยว่าเป็นจังไดใหญ่บ่หรือน้อย
ใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่ขึ้นที่สุดแบบบ่เคยเห็นเลย <laughs> ว่าสิแม่นเป็นของตัวเองบ่คือว่าใหญ่ตอนทำอิฐน้องก็น้องงึดตอนทำอิฐ <laughs> สร้างเพิ่นแท้แล้วน้องว่าโอ้คือใหญ่แท้ พอตั้งเสาขึ้นมาแฮ่งเบิ่งแฮ่งว่าใหญ่
นี่ยังทันได้ต่อเสาได้นี่นะอ่าเพราะว่ายังสิมีการต่อเสาขึ้นไปอีก
โดย โดย
ถือว่าก่อเสามุงหลังคาหลังคาเฮาหลังคาเฮายับออกประมาณแปดสิบเซนก็โอ้ถือว่าสุดยอดแล้วความใหญ่นะ
โดย
เกาะมาทั้งพี่อีกอ่าทางเข้าห้องน้ำอีกแผนอ้ายในซิมมุงมาจอดห้องน้ำเลยแบบว่าออกแต่เฮือนครัวออกแต่เฮือนครัวแล้วก็เข้าห้องห้องน้ำเลยบ่ถึกฝนเลยประมาณนั้น
โดย โดย โดย
หาลังเทื่อมือเทื่อทางหลังนี่เป็นหมองนางลิ้นอีก
โดย
เออนางเย็นของพ่อแม่นะอืมอันนี้แผนมือเทื่อก็เปลี่ยนใหม่อีกมี
โดย โดย
แต่แผนอยู่ในใจนี่มีละประมาณนั้นแหละถือว่าโอ้สุดยอดสุดยอดถือว่าใหญ่อลังการจน
โดย
เอฟ ซี ว่าโอ้แม่นเฮือนบ่หรือโรงเรียนมันกระดักกระดอเนาะ
แม่น
คือว่าเป็นแถวยาวกระดักกระดอ
แม่น น้องก็คิดอยู่ว่าโอ้คือใหญ่แท้
เออ เอาเฮ็ดใดก็ได้ย้อนบุญวาสนาของเฮาเนาะ
โดย โดย
ก็บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสบุญวาสนาเนาะ
โดย
จักว่าอ่ามาจังใดเป็นจังใดแต่ว่าเฮาฮู้แล้วว่าเกิดขึ้นกับครอบครัวเฮาเนาะน้องตุ่นเนาะอืม
โดย
อาจจะเป็นบุญเก่าของเฮาเนาะเพิ่นมาตอบแทนบ่หรือว่าแต่ปางก่อนแต่ชาติปางก่อนเฮาเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันเป็นลูกกันบ่หรืออะไรเป็น
โดย โดย
คู่ฮักกันบ่แต่ชาติก่อนเนาะต้องมีแหละแนวของแนวจองจะมาสุมอ้ายกับสาวผู้ไทยนี่ก็น่าจะเป็นบริวารเพิ่นเนาะ
โดย โดย
เออน่าจะเป็นบริวารเพิ่นเออก็เลยมาก็เลยมามาอยู่นำกันในนี้เออได้มาหับใช้ได้มา
โดย
อ่าเฮ็ดสร้างนำกันนี้เนาะ
โดย
จังได๋อ้ายก็ยินดีนำน้องคือกันเนาะได้เฮ็ดกัน
โดย
ดีใจดีใจบ่น้องตุนฮอดขั้นนี้
โอ้ย ดีใจสุดๆแหละ
เนาะนี่พอเพียงแต่ยกเสาเนาะ
โดย โดยเฮ็ดยกเสาส่ำนี้ก็ดีใจพอแรงแล้วบ่แม่นดีใจก็ยกเห็นเสามาน้องก็ดีใจพอแรงแล้ว แบบบ่เคยดีใจ
คันว่า คันว่างานเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แห่งดีใจแล้วเนาะ
โดย
อ่าใจเย็นอดไปอดเอาหน่อยนึงมันก็ค่อยไปตามสเต็ปเฮาแล้วบัดนี้แต่ละขั้นตอนขั้นตอนเนาะน้องเนาะ
โดย โดย โดย
อาจจะดีใจนำหลายๆอ้าวก่อนอื่นหมดก็ให้น้องตุ่นเพิ่นอวยพรผู้ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี มื้อเช้านี่อวยพรอันนั้นอยากกะเกอะกะกะเด้อ
โดย
เออตื่นเต้นบ่หรือใดๆ
ตื่นเต้น
โอ้ยน้องตุ่น
ตื่นเต้นแฮง
เอฟ ซี เพิ่นก็อ่ามาเตือนบ่จอยว่าให้น้องตุ่นนี่อวยพรละเอียดหน่อยเด้อว่า
โดย
เข้าใจแน่น้องตุ่นยังเป็นผู้น้อยเนาะบ่คือแม่เพิ่นเปรียบเทียบกับแม่นะ
โดย โดย
แม่แปลว่าอ่าอวยพรม่วนเด้เพิ่นว่าเออเอาผู้น้อยผู้ลูกก็อวยพรได้น้อยนึงเนาะแต่จังใดก็
โดย โดยแม่น
ให้ตั้งอกตั้งใจเด้อเออผิดพลาดคนเฮาผิดพลาดได้เนาะแต่ว่ามื้อเช้านี่ถือว่าบ่อยากผ่านมื้อเช้านี่
โดย แม่น โดย
เออบ่อยากผ่านปานใดมื้อเช้านี่เนาะ
โดย
อ้าวบัดนี้อวยพรเพิ่นใหม่เด้อรวมทั้ง เอฟ ซี ทุกทุกท่านพร้อม
โดย ขอบขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมเบิ่งน้องตุ่นแล้วก็ติดตามน้องตุ่นตลอดมา น้องขอขอบคุณหลายๆล่ะค่ะทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยกับผู้ใหญ่ใจดีขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งเด้อจับหยังก็เป็นเงินเป็นทองเด้อขอให้อายุยาวมั่นขวัญยืนเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ขอให้เพิ่นมีบุญหลายๆเด้อที่ซอยลูกลูกก็ดีใจหมดเท่านี้ละพอลูกก็จักสิเว้าหยังความดีใจของลูกขอบถือว่าขอบใจหลายๆเด้อสาธุ
อ้าวน้องสุดใจ
โดยสบายดี สวัสดี
เอ่อ เป็นไดกินข้าวเพลแล้วบ่มื้อนี้กะ
โดย
เออตัวดีใจบ่ได้เฮือนเลย
โดย
ดีใจส่ำใดโต
ดีใจแฮง
แฮงบ่
ดีใจแฮง
โดย
ได้เฮือนโตแล้วโตได้อยู่ตหน้าไปจังหน่อยได้อยู่เฮือนก่อเด้อบัดนี้ได้
โอ้
เอออบอุ่นนะบ่ได้หนาวได้อุ่นคักปานหยังบัดนี้เด้อ
แม่น
โดย
เอาบ่เกินสามเดือนดอกได้อยู่แท้ๆแล้วอ่า
โดย
ได้อยู่เฮือนก่อเด้อบ่เคยอยู่ก็ได้อยู่เด้อบัดนี้ได้
โดยบ่เคยอยู่
เออบ่ได้มีเฮือนบ่เคยมีเฮือนงามก็ได้เฮือนงามเด้อบัดนี้ได้
แม่น
ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้เด้อน้องสุดใจเด้อ
โดย
เออพี่แนมทางพี่โดยโดยแนมทางอ้ายพี่เด้อ
โดย
เอากล่าวขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นแน่
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรง
ความเจ็บจะได้กับใครอยู่มี
เด้อ เจ็บอย่าได้ไข้บ่มีเด้อสาธุ
อืม <laughs> พุทธาไปทางใดมื้อนี้พุทธา
อู้ลิ้นเจอน้ำคุณนะ
ไปเรียนแล้ว
ไปลิ้นกลางบ้านแล้วเนาะ
เล็บบ่แล้วคุณนะอาบ
โอ้ย
โอ้อาบน้ำบ่
น้ำชูมือข้างเรียบร้อยโอ้
โดย
โอ้อนามัยอนามัยอนามัย
แม่สัก
โดย
อนามัยแข้งอนามัยขาได้
มื้อนี้แหละเพิ่นอนามัยแค่ค่ะ
เออ เออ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 
โอ้ดีดีนี่เออเอองามแล้วงามแล้ว
โดย
คือมีล้าง
นี่พุทธาก็มาแล้ว
เออสบายดี
สบายดีพุทธา
สวัสดี
และสวัสดี
สวัสด
ครับ
ี
เออ เพิ่นเอาไม้ให้เอาไม้ให้พุทธานี่ เออ พุทธานี่ พุทธานี่คืออ่าผู้ที่แค้นเรียนรหาเนาะท่านผู้ชมเนาะคือดังฮู้จักแหละ ด้วยบุญพระบารมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเข้ามาใส่ครอบครัวน้อง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ บูชาวันศีลวันพระแล้วก็บุญ เก่าแน่เนาะเข้ามาสมทบแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือ
โดย
เนาะ ถือว่าดีใจนำครอบครัวน้องหลายๆ
โดย
อืม
เด็กคือเบิ่ง
ไอ้พุทธา ไอ้พุทธาดีใจบ่ได้สิได้เฮือนอยู่แล้วบัดนี้
ดีใจ
ดีใจบ่ล่ะ
โดย
เออดีใจแฮงบ่
โดย
เออ เจ้าอย่าดื้อเด้อเป็นคนดีของพ่อแม่เด้อบัดนี้เด้อ ดุมันเด้อใหญ่มาเลยเลี้ยงพ่อแม่เบิ่งแยงพ่อแม่เด้อ
โดย โดย โดย
เออแขนดีๆเด้อพระก็เด้อ
โดย
เหรียญพระเพิ่นนี่ก็บ่จ่อยเอิ้นพระเนาะเป็นเครื่องรักษา ของโตเพิ่นเองท่านผู้ชมเนาะ ปลดบ่ได้แล้วเพิ่นก็แขนตลอดครับปลดมาก็บ่สบายนี่ก็ต้นกระโตเนาะ อันนี้ก็คือคุ้มครองว่าซั่นซะคุ้มครองกระโตของอ่า น้องพุทธาเพิ่นเองเนาะ เป็นบุญเป็นอันนั้นเลยเพิ่นว่าเป็นครูบุญครูรักษาเพิ่นเลยเนาะ คืออ่า เอฟ ซี เพิ่นเว้าแล้วหาลังเทื่อจักว่าแม่นอันทหารเก่าแต่แต่ก่อนเพิ่นบ่รักษาพระองค์เพิ่นพุ่นแหละ มาปัจจุบันนี้ก็มาอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย โดย
แล้วก็มาตอบแทน อ่าบุญตอบแทนคุณแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ได้เฮือนได้ชานแล้วบัดนี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวของ
พอใจ
น้องตุ่นเพิ่นเนาะ
โดย
อ่า เอาน้องพุทธาอวยพรอวยพร ผู้ใหญ่เพิ่นเด้อและ เอฟ ซี พร้อมเด้อผู้ชมเพิ่น
ขอบใจลูกแม่
อวยพรลูก
ก่อนเด้อ
นบอวยพรละ
ใจเราเป็นใจดีให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงสาธุ
อ่าโอ้เสียงเว้านี่ก็พอแล้วเนาะ
เอกมัน
อันนี้พวกนี้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาพวกนี้
มาลุกลุกขึ้นมาสบายดีแล้วสวัสดีดู
สวัสดีสวัสดี
อ่ามาแต่ไสตัว
มาลุงเอาอาแม่
ตาลุงเอาอา
จะมาแต่ไสล่ะ
คนเด้อ
มาได้เล่น
มันเป็น
มาตะลินโอ้ได้ชุดใหม่แล้วบ่นี่เปลี่ยนชุดแล้วบ่
โอ้เพิ่นได้ชุดใหม่ถามดูเพิ่นเพิ่น
ผู้ใดเอาชุดให้นะ
หัวใจ
บ่ใจ
โดย
โอ้
นุ่งเลยเด้
นุ่งเลยเนาะแบบนี้นุ่งเย็นเนาะ
โดย
อ่า
เฮ้ยเด็กเหงาน้อยตลอดคดีเฮากองไอ้จ้อยนะ
เบิ่งเบิ่งอันหลวงตาเพิ่นฝากเครื่องมาแล้วยังบ่ฮอดดอกมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อ
มือมืออื่นฮอดมืออื่นฮอด
อ่า เดี๋ยวหาเครื่องแล้วสิเอาเครื่องมาให้ นะ
โดย
เออ ตัวอย่าดื้อเลยเด้อ
โอ้ยไอ้จอนเอา
โดย
<laughs> ดิโชว์เป็นกระโปรงนี่
<laughs> อ้าวนี่ก็ ทางร้านเพิ่นเนาะทางครอบทางครัวเนาะ
โดย ทำทำหลานรู้สึกหลานดูอ่าวเพิ่นได้เฮือนเลย
ดีจังกันน้องไม้
บ่ อาตุนอาตุนได้เฮือนเนี่ยเจ้าก็ดีใจนำบ่
โดย
ดีใจบ่
โดย
เจ้าก็อยากได้บ่เฮือนแบบนี้
อยากได้
อยากได้อยากได้แบบใด
อยากน้ำเต้
ฮะ
ได้เอาคือเอาปื้อ
อยากได้คือเอานี่บ่
โดย
เออน้ำนี่ตัวบ่จะได้น้ำ
อยากได้หมด
เออ เฮือนนี่จะได้
โดย
ไฟก็จะได้
โดย
โอ
เอานี่มาใจมายุ่นเอาเอาตุ้นเอาเนาะ
้ เออมาอยู่น้ำอาตุนก็ได้เนอะ
โดย
เนาะมายุ่นเอาตุ้น
อยู่บ่มานอนอยู่นี่อยู่บ่
มานอนมันนอน
นอน
นอนบ่
โดย
เพิ่นก็มานอนอยู่พี่ดุดุอยู่เด้
เออ เออมานอนอยู่บ่
โดย
อืมมา แม่
เขาว่าเรื่องนอนเหงานอนโลด
เอาขอบใจครับนอกจากเพิ่นนั้นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ ท่านผู้ชม เบิ่งหัวสวนเพิ่น มามื้อหนึง ใหญ่กว่าเก่าอีกหัวสวนเพิ่น แฮงขยายอีกท่านผู้ชมเพิ่นหารครึ่งเลยบัดนี้ แต่ก่อนน่ะน้อยๆเพิ่นเฮ็ดล็อกต่อหน้านี่ท่านผู้ชม บัดมาที่แม่อัดไว้หมดเลยเพิ่นว่าตั้งแต่บ่าวบุญเพิ่น ซื้อ ต้นไม้มาให้ปลูก ต้นหมากไม้กินหมากเนาะ เราขยายกว้างเลยบาดนี้ สมัยเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างแต่ได้ท่านผู้ชมเลย เนี่ยผู้ใดมาให้ก็ผู้ใดก็ดีใจผู้ใดก็ภูมิใจอะให้เพิ่น เนาะ ขึ้นมาเฮือนเพิ่นก่อนท่านผู้ชมแม่หนึ่งเข้าบ่ เอาเน็บไม้ได้ไหม บีบตัวนี้ได้บีบกอกมัน เออบีบเลยคือกิบ สบายดีแม่
สบายดี
โอ้ยหนึ่งเข่าบ่ฮ้อนขนาดเนาะ
โดย <laughs>
สี่โมงเพิ่นหนึ่งเข่าแล้วท่านผู้ชมเอ้ย หนึ่งเข่าแต่เว้นแต่เว้นอะไร พ่อไปทางใดล่ะพ่อ
พอว่าเอาเพิก
เกาเพิ่ง
โดย
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้าจ้า โอ้ยเนาะ เสาเฮาก็ยกแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
ผ่านพ้นไปโดยดีมืองามมือจบเนาะแม่เนาะ
โดย
โอ้ยเห็นแล้วก็มีแฮงเนาะ
โดยลูก
ถือว่าเวียกงานต่อหน้าก็ก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนมันบัดนี้แม่
โดย
เฮาได้ยกขึ้นแล้วก็อุปกรณ์ตัวใดขาดเขินเฮาก็ซื้อเข้ามาอีก
โดย
ก็เฮาก็มอบเวียกให้สร้างเฮ็ดแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปก็ลูกก็ยังมาคือเก่าไปนี่ละ
โดย
อ่าลงมาติดตามงานเนาะ
โดย
ตัวใดขาดตกบกพร่องก็ซื้อใช้เนาะ
โดย
จนกว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นพุ่นละแม่เอ้ย
โดย
ตลอดระยะกับขั้นต่ำก็มันสามเดือน
โดย
อ่าคันมันดนแท้ก็ประมาณห้าหรือหก
โดย
เนาะ
โดย
ถ้าบ่มีหยังแบบสภาพอากาศมันขัดข้องหั้นนะ
โดย
ก็ว่าบ่ได้แน่เนาะเฮาก็แนมบ่เห็นอนาคตเนาะบ่ฮู้ข้างหน้าแต่ว่าในช่วงเวลานี้ที่อยู่ณตอนนี้เฮาก็เฮ็ดจนสุดความสามารถเนาะเฮ็ดหยังก็
โดย
เฮ็ดให้เสร็จให้สิ้นเฮ็ดให้ให้แล้วให้เรียบเนาะ
โดย
เป็นได้แม่ความรู้สึกณตอนนี้ดีใจบ่แม่
โอ้แม่ดีใจลูกเอ้ยกายแต่ดีใจแม่จนตื่นเต้น
<laughs>
ความดีใจหมดเท่านั้น
หมดเท่านั้นเนาะจนบ่หาโมงบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีฮอดขั้นนี้เนาะ
โดย โดย
อ้าวก็สาธุขอให้
แม่นแหละ
เฮ็ดแล้วจนสำเร็จเนาะแม่เนาะ
โดย
โอ้ยย่อมือนบนอนกะสาธุบุญคุณ
แม่นแหละ
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะ
โดย
อืมจะได้ก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นสาธุคุณคุณเพิ่น
บ่ได้ลืม
ทางบ่าวจอยนี่ก็ดีอกดีใจได้เข้ามาอันเป็นผู้อ่าดำเนินการให้เป็นธุระจัดการให้พ่อเป็นแข้งเป็นขาให้พ่อเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ยก็มาแล้วบัดนี้
อืม
มารู้จักกับอ่าทั้งแม่ทั้งน้องตุนนี่ก็มีความประทับใจหลายอย่างที่เข้ามาโอ้อ่าลูกไปเฮ็ดหม่องอื่นก็ยังบ่ทอส่ำนี้อ่าไปเฮ็ดทางนี้ก็ยังบ่บ่พอส่ำนี้คือว่ามาพ้อซุมแม่แล้วก็ลูกก็ประทับใจหลายสิ่งหลายอย่างอ่าเกินคำบรรยายเนาะ
โดย
เออก็ดีใจนำหลายๆแล้วก็ก็สาธุบุญคุณนำผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะให้ว่าบ่จอยเฮ็ดงานจนสิสำจนสำเร็จพู้นแหล้วเพิ่นว่าเออเฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย
ก็สาธุเพิ่นบุญคุณเพิ่นให้เพิ่นอ่าอายุสุขีเนาะ
แม่นลูก
อายุมั่นยืนบ่ให้เพิ่นเจ็บเพิ่นไข้ให้เพิ่นได้ให้เพิ่นดีให้มันสูงให้เพิ่นส่งเนาะ
โดย
ว่ามื้อนี้ส่ำนี้ต่อไปแฮ่งกว่านี้เนาะให้เพิ่น
โดยลูก
คือแม่เพิ่นเว้าแล้วสลาใจอยากให้เพิ่นลอกคราบได้เพิ่นเนาะ
แม่น
อ่าบ่ให้เพิ่นเจ็บเพิ่นไข้บ่ให้เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เนาะ
โดย
ให้อยู่เป็นอันห่มโพห่มไทรของลูกของหลานเพิ่นว่าเนาะ
โดยแม่จนว่าช้ำคนเป็นบาไปใส่กะ ดีใจนำพ่อใหญ่ใจดีเพิ่นนั่น
เนาะ
จบแต่ให้เพิ่นเจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มีว่า
โดยโดย
ให้เพิ่นร่ำรวยกว่าเก่าเด้อว่าซา
อ่ากะซั่นก็ให้แม่อวยพรอวยไส้ให้เพิ่นเลยซะทั้ง เอฟ ซี ทั้งเมืองไทยพร้อมเนาะ
โดย
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การรับชมเฮาสนับสนุนตลอดเสมอมา
สาธุขอบบุญคุณทางพ่อใหญ่ใจดีต่างประเทศและทางปักพังไทย ทางแม่ใหญ่ใจดีต่างประเทศนั่นก็ขอบบุญขอบคุณคือกันนั้นหมดเออแต่นี้ต่อไปให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าอีกเด้อแต่นี้ต่อไปให้กว้างให้ขวางให้ ขอแม่ก็ตื่นเต้น
โดย
ขอโทษขออภัยนำ
อ่าเว้าไปเลยแม่เออ
เออคำคูณมูลหึนอีกเด้อแต่นี้ต่อไปให้ผู้หักมีผู้แพง พ่อใหญ่ใจดีหันต่างประเทศหรือพังไทยคือกันนั่นหมด ให้อยู่ดีมีแห้งเออ ตื่นดึกให้ได้เงินหมื่นตื่นเช้าให้ได้เงินแสนเบนมือให้ได้ แก้วไม่ได้โชคเออ ความขี้โหดบ่ให้มาผ่านความมารบ่ให้มาเบียดแต่นี้ต่อไป อืมให้อยู่ดีมีแห้ง เออชุงคือผากาคือตะเวนเด้อหุ่งคือดาวขาวคือเดือน เฮ็ดเวียกงานการใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองเรืองเริ่มเออแต่นี้ต่อไปให้สุขภาพแข็งแรงหมดหมู่ชูคน เออพังลาวพังไทยหรือต่างประเทศ ให้อยู่ดีมีแห้งหมดชูหมดหมู่ชูคนนะได้สุขภาพแข็งแรงสาธุ ลูกเอ้ยแม่ก็ดีใจโพด
อ่าโอ้ขอบ
ก็ตื่นเต้นจนอยากเว้าก็บ่ได้มื้อนี้แม่ก็
โดย
คือว่ากินบ่ได้กินข้าวก็จนอิ่มผู้ชึกแต่เมื่อยเอาซื่อๆ
<laughs> โดยโดยโดย
แต่ว่าหานคักแน่จนบ่คิดฮอดอยากเขา
โดย
เห็นเชา ย่อขึ้นมาแล้วแม่ก็จนดีใจ
โดยโดย
ว่า จนอยากเว้าก็บ่ได้ <laughs> แบบว่าหั่นแหละกายจะดีใจจนแม่จนอยากให้คันเว้า
โดย โดย เอ่อโดยโดยโดย
แม่ดีใจหั่นลูกเอ้ย
อ่ามื้อเช้านี่ลูกก็ส่งรูปย่อขึ้นปุ๊บลูกก็ส่งรูปให้พ่อเพิ่นเบิ่งเลย
แม่
โอ้เพิ่นว่าคักๆๆของหลังบักใหญ่เนาะบ่จ่อยเนาะเอาเอา
เอาทั้งลูกคือกันลูกบ่จอยเอ้ยเจ้าก็เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีแต่นี้ต่อไปก็ให้กว้างให้ควางลูกเอ้ย
โดยโดย โดยโดย
เออแต่นี้ต่อไปก็ให้ร่ำให้รวยเออแต่นี้ต่อไปก็เป็น เอฟ ซี คือเขาลูกเอ้ยให้เขากดไลค์กดแชร์ทาง เอฟ ซี ก็ติดตามให้เบิ่ง ช่องลูกเด้อลูกเอ้ยให้สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุ โดยโดยสาธุขอบขอบใจ
แม่ก็ บ่ได้ลบบุญคุณ
โดยโดยโดยอ้าวขอบ
ก็เท่าแม่เฒ่า
โดยโดย
โดยขอบใจหลายๆโดย
เอาขอบใจเด้อแม่เด้อขอบใจหลายโดยโดยโดยให้เพิ่นพักผ่อนท่านผู้ชมเด้อ
โดยโดย
อ้าวเนาะท่านผู้ชมเนาะ สุกี้นี่ก็เป็นความรู้สึกของแม่เพิ่นเนาะตื้นตันใจจนเว้า บ่ถึกหน้าบ่ถึกหลังเนาะทางน้องตุนตั้งแต่เช้านี่ท่านผู้ชมเว้าซับไปซับมา อันความดีใจ ที่เห็นเสาเฮือนยกขึ้นเนาะ ยกขึ้นแล้วก็บ่แม่นหลังน้อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ หลังบักใหญ่เนาะผู้ใดมาเห็นก็ว่าบักใหญ่เนาะ เอาจังใดก็ติดตามกันไปท่านผู้ชมเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆทางบ่าวจอยนี่ก็ดีอกดีใจเนาะชื่นมื่น จนเว้าบ่ถูกคือกันแหละท่านผู้ชมเด้อจังใดก็บ่าวจอยก็สิรับหน้าที่ตัวนี้ดูแลตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้เนาะบ่ว่าสิเป็นเงินคำที่เพิ่นมอบหมายให้เฮาก็ดูแลจนสุดความสามารถเนาะรับหน้าที่เวียกงานเฮ็ดให้จนสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละอันนี้คือความ อีพีนี้คือความรู้รู้สึกของน้องตุนทาง ส่วนพ่อเพิ่น อ่าไปเอาเผิ่งท่านผู้ชมเด้อเพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ อ่าเพิ่นก็หาอยู่หากินนะท่านผู้ชมเนาะ อ่าแม่นแม่นอยู่ว่ามีมีเงินเข้ามาช่วยเหลือแหน่แต่เพิ่นก็บ่ได้ อ่าท่าแต่เอาอัน รอท่าแต่ความช่วยเหลือเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินตามภาษาของเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะจังไดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ได้อ่าสัมภาษณ์พ่อเพิ่นเอาเอาไป อี พี หน้าอีกเนาะโอเคเนาะ อี พี นี้บ่าวจ้อยก็ขอขอบใจสำหรับการติดตามชมทุกทุกท่านเนาะสำหรับ อี พี นี้สบายดี